มาแล้ว ครับ ขบวน รถด่วน ดีเซลราง ขบวนที่ เจ็ดสิบสองนะครับ กำลัง จอดหยุด รับส่ง ท่านผู้โดยสาร ที่สถานีบุรีรัมย์ นะครับ ออกมาแล้วนะฮะ ขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบสอง กำลัง จะออกจาก สถานี บุรีรัมย์ นะครับผม วันนี้ขบวนที่เจ็ดสิบสองจะต้อง ไปหลีกกับขบวนรถสินค้ารถน้ำมันด่วนขาที่ห้า สี่หนึ่ง ที่สถานี ทมิฬชัยนะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่ เจ็ดสิบสอง เดี๋ยวจะต้อง ไปหลีกกับ ขบวนที่ห้าสี่หนึ่ง ที่สถานีทมิฬชัยนะครับ